เคยไหมคะที่ลูกๆของเราเนี่ยเอาแต่ใจและยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง คุณพ่อคุณแม่จะมีวิธีรับมือยังไงเนี่ยขอให้ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ การที่เด็กเขายึดตัวเองเป็นศูนย์กลางเนี่ยก็คือการที่เด็กเนี่ยเขานึกถึงตัวเองมากกว่านึกถึงคนอื่น หรือเรียกง่ายๆก็คือความสนใจของเด็กทั้งหมดเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเรื่องของตัวเองเป็นหลักค่ะ เด็กจะพยายามคิดนะคะและพูดเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองมากกว่าเรื่องของคนอื่นๆค่ะ แล้วก็มีการกระทำนะคะที่เป็นไปเพื่อนำประโยชน์มาสู่ตัวเองเป็นหลักค่ะ ซึ่งการแสดงออกถึงการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางของเด็กปฐมวัยเนี่ยสามารถสังเกตได้ดังนี้ค่ะ 1 นะคะ เล่าเรื่องของตัวเองให้เพื่อนๆฟังในลักษณะเหมือนการคุยกันนะคะ เช่นเหมือนอาจจะเล่าเรื่องของตัวเองเป็นหลัก โดยที่อาจจะไม่ได้ฟังในเรื่องที่เพื่อนกำลังพูดถึงเลย หรือไม่ได้สนใจในเรื่องที่เพื่อนกำลังจะพูดเลยค่ะ 2 ค่ะ คุยโอ้อวดนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยเก่งที่สุด ดีที่สุด ฉลาดที่สุด เป็นต้นนะคะ3 ค่ะ พยายามจะเอาชนะในทุกๆเรื่องนะคะ ในทุกวิถีทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางการกระทำหรือว่าทางคำพูดค่ะ 4 นะคะ บอกความเท่ากันหรือไม่เท่ากันของปริมาตรตามการรับรู้ของตัวเองเป็นหลัก แต่จะไม่ได้ยึดตามความเป็นจริงเป็นหลักนะคะ ก็คือจะมองในมุมมองของตัวเองว่าอันนี้มันมากหรือมันน้อย โดยยึดจากความคิดของตัวเองเป็นหลักค่ะ 5 ค่ะตัดสินนะคะว่าคนอื่นเนี่ยดีหรือไม่ดีจากการที่คนคนนั้นเนี่ยให้ของแก่ตนหรือว่าทำดีให้กับตนนะคะ โดยที่ไม่สนนะคะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนนั้นเขาจะดีจริงหรือเปล่าหรือไม่ดีจริงหรือเปล่า แต่เขายึดจากการที่บุคคลนั้นเนี่ยกระทำกับตนเป็นหลักค่ะ 6 นะคะ ต้องการให้คนอื่นเนี่ยเล่นในตามในวิธีที่ตัวเองเนี่ยต้องการค่ะ โดยไม่สนว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างจากตัวเองยังไง แต่เขาจะยึดวิธีการเล่นของเขาเป็นหลักนะคะ โดยที่จะไม่มีความประนีประนอมและมักจะทะเลาะกันนะคะ เพื่อที่จะเอาชนะเพื่อนอีกทีนึงค่ะ 7 นะคะ มักจะชอบสนใจซักถามเกี่ยวกับความเป็นมาของตัวเองค่ะ 8 นะคะ พยายามจะเอาชนะคนอื่นนะคะ ด้วยอาจจะใช้วิธีการเหมือนแผลงฤทธิ์ต่างๆ เช่นการร้องไห้โวยวายเสียงดัง ขว้างปาข้าวของ หรือการทำร้ายร่างกายคนอื่นๆนะคะ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าการที่เขาทำแบบนี้เนี่ย พ่อแม่เนี่ยจะต้องตามใจเขาอย่างแน่นอนค่ะ 9 นะคะ ทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่พ่อแม่บอกค่ะ การที่เขาทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่พ่อแม่บอกนั้นเนี่ย ก็คือการที่เขาเนี่ยเหมือนจะลองใจนะคะว่าตัวเขากับพ่อแม่เนี่ยใครจะมีอำนาจในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆเนี่ยมากกว่ากันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยิ่งพ่อแม่ห้ามเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะยิ่งทำมากเท่านั้นค่ะ 10 นะคะ เห็นว่าการกระทำต่างๆ หรือว่าผลงานที่ตนเองทำออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเป็นผลงานหรือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ถึงแม้ว่าโดยทั่วไปนะคะ เด็กเล็กๆเนี่ยตั้งแต่อายุ 2 ถึง 6 ปีเนี่ยจะมีลักษณะของการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง แต่ก็ยังมีปัจจัยต่างๆนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องที่ทำให้เด็กเนี่ยจะมีลักษณะในการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางมากหรือน้อย หรือจะคงอยู่ต่อไปเนี่ยมากหรือน้อย มีปัจจัยต่างๆที่สำคัญดังต่อไปนี้ 1 ค่ะ การปกป้องและคุ้มครองมากจนเกินไปของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ใหญ่ที่ตามใจเขานะคะ เด็กเนี่ยจะได้รับการบริการจากคนอื่นๆ และปกป้องจากประสบการณ์ในสิ่งแวดล้อมที่เพื่อนในวัยเดียวกันมีค่ะ ซึ่งปัจจัยนี้นะคะก็จะส่งผลให้เด็กเนี่ยเขาไม่พัฒนาในเรื่องของความร่วมมือค่ะ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าจะมีคนที่คอยทำให้เขาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ 2 นะคะ ความลำเอียงของพ่อแม่ค่ะ ถ้าพ่อแม่นะคะให้ความสำคัญกับลูกคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ แล้วปล่อยปละละเลยลูกอีกคนนึงเนี่ยทั้ง2กรณีที่กล่าวมาเนี่ยก็สามารถทำให้เด็ก2คนนี้เนี่ยมีลักษณะของการยึดตนเองเป็นศูนย์กลางได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ อย่างลูกคนที่พ่อแม่ประคบประหงมนะคะ แล้วก็คอยตามใจเนี่ยก็แน่นอนแหละว่าเขาเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญนะคะ แล้วก็พ่อแม่เนี่ยจะต้องเชื่อฟังเขาอยู่ใต้อำนาจของเขาค่ะ ส่วนเด็กอีกคนนะคะ ที่พ่อแม่อาจจะปล่อยปละละเลยและไม่สนใจนะคะ ก็จะพัฒนาความรู้สึกนะคะ กลายเป็นความรู้สึกที่มีปมด้อยค่ะ เมื่อเขารู้สึกมีปมด้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะตีตัวออกห่างจากสังคม และจะส่งเสริมนะคะ ให้เด็กเนี่ยกลายเป็นคนที่จำกัดอยู่แต่กับตัวเองค่ะ แทนที่จะมีทัศนคติที่ออกนอกจากตัวเองค่ะ 3 ค่ะอายุของพ่อแม่ค่ะ เนื่องจากพ่อแม่ที่มีอายุน้อยๆเนี่ยก็มักจะมีความสนใจในเรื่องของการทำธุระต่างๆของตัวเองทั้งในเรื่องของการประกอบอาชีพใช่ไหมคะ หรือว่าเรื่องงานต่างๆ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพ่อแม่ที่มีอายุมากแล้วเนี่ยนะคะ พ่อแม่เหล่านี้เนี่ยเขาก็จะมีความสนใจแล้วมุ่งความสนใจไปที่เด็กเป็นพิเศษนะคะทำให้เด็กเนี่ยเมื่อเขารู้ว่ามีคนสนใจมากขนาดนี้แล้วอ่ะเขาก็จะมีลักษณะของการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางค่ะ 4 ค่ะการมุ่งความสนใจของคนในบ้านค่ะ ถ้าในบ้านไหนนะคะที่มีการมุ่งความสนใจหลักๆไปที่เด็กเนี่ยแน่นอนว่าเด็กเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความสำคัญและมีอำนาจใช่ไหมคะ ก็จะยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยหากบ้านไหนนะคะที่มีการยึดผู้ใหญ่เป็นหลักเนี่ยก็จะทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกต่ำต้อยด้อยค่านะคะ และรู้สึกมีปมด้อยค่ะ นั่นก็ไม่ต่างอะไรจากการที่สนับสนุนหรือส่งเสริมให้เขาเนี่ยเกิดการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยควรจะ balance นะคะ หรือว่าทำให้ทั้งสองอย่างเนี่ยมันสมดุลกันโดยการที่เราอาจจะไม่ได้ยึดในตัวผู้ใหญ่อย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้ยึดในตัวเด็กอย่างเดียวค่ะ 5 ค่ะ เรื่องของลำดับการเกิดของเด็กนะคะ ก็มีผลด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นถ้าเด็กคนไหนที่เกิดเป็นลูกคนแรกเนี่ยแน่นอนว่าคนในครอบครัวเนี่ยก็จะให้ความสนใจให้ความสำคัญเป็นพิเศษใช่ไหมคะ และในขณะเดียวกันเนี่ยลูกคนสุดท้องก็เป็นลูกที่พ่อแม่เนี่ยจะประคบประหงมเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของลำดับการเกิดก็มีผลเหมือนกันนะคะ ที่จะทำให้เด็กเนี่ยเขายึดตัวเองเป็นศูนย์กลางค่ะ 6 ค่ะ ขนาดของครอบครัวค่ะ ยิ่งมีขนาดของครอบครัวที่เล็กมากเท่าไหร่นะคะ เท่ากับว่าความสนใจของคนในครอบครัวเนี่ยก็จะมุ่งไปที่เด็กมากเท่านั้นใช่ไหมคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าครอบครัวไหนเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ความสนใจของคนในครอบครัวเนี่ยก็จะถูกกระจายออกไปอย่างเท่าเทียมค่ะ จริงๆแล้วอะค่ะ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยการลดตัวเองเป็นศูนย์กลางของเด็กเนี่ยจะค่อยๆลดลงตามช่วงอายุของเด็กด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อเด็กเขาอายุมากขึ้นนะคะการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางเนี่ยก็จะลดน้อยลงนะคะ และก็จะถูกแทนที่นะคะ ด้วยการให้ความสนใจในเรื่องของการนึกถึงคนอื่นเป็นสำคัญค่ะ แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นเร็วมากน้อยเพียงใดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเด็กคนนั้นเนี่ยได้มีการติดต่อสัมพันธ์กับคนอื่นบ้างหรือเปล่านะคะ ที่ไม่ใช่คนในบ้านอย่างเดียว โดยปัจจัยนะคะที่จะช่วยลดการยึดตนเองเป็นศูนย์กลางของเด็กได้เนี่ยมีดังนี้ค่ะ 1 ค่ะวุฒิภาวะค่ะ ส่วนสำคัญนะคะของวุฒิภาวะที่มีต่อพัฒนาการนะคะทางด้านความคิดอยู่ที่การเจริญเติบโตของระบบประสาทค่ะ และพัฒนาการนะคะของระบบต่อมไร้ท่อค่ะ เรียกง่ายๆก็คือต้องรอให้เด็กเนี่ยเขามีการเจริญเติบโต และมีวุฒิภาวะที่พร้อมนะคะ ที่จะสามารถนะคะอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ 2 ค่ะ การที่เด็กนะคะเขามีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมกับผู้อื่นค่ะ คือการที่เด็กนะคะเขาจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกันค่ะ ซึ่งเพียเจนะคะนักจิตวิทยาชาวสวิตเซอร์แลนด์นะคะที่ศึกษาในเรื่องของทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญา เขาก็ได้ทำการศึกษาในเรื่องของการที่เด็กเนี่ยยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางนะคะ แล้วก็พบว่าเด็กเนี่ยจะสามารถลดการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางได้นะคะ จากการที่เด็กเนี่ยได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆค่ะเพราะเมื่อใดก็ตามนะคะที่เด็กเนี่ยเขายังมีการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางอยู่เนี่ยเด็กก็จะมีการขัดแย้งนะคะในการสื่อความกับคนอื่นๆซ้ำๆค่ะ จนในที่สุดนะคะ เด็กเขาก็จะเรียนรู้นะคะ ที่จะต้องสนใจในทัศนะของคนอื่นค่ะ ซึ่งก็มีงานวิจัยมากมายเลยนะคะ ที่ศึกษาในเรื่องของการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางของเด็กปฐมวัยค่ะ ทางด้านของอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกค่ะโดยศึกษานะคะในการจัดสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โดยเด็กกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาก็จะจัดนะคะให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสนะคะในการที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นเนี่ยค่อนข้างมาก แต่ในเด็กอีกกลุ่มนึงเนี่ยเขาก็จะมีการจัดนะคะให้เด็กเนี่ยมีโอกาสในการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเนี่ยที่ค่อนข้างน้อยนะคะ ซึ่งผลการวิจัยเหล่านี้เนี่ยก็พบนะคะว่าเด็กนะคะในกลุ่มที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีโอกาสในการที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนมากเนี่ยมีการลดนะคะลักษณะของการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางเนี่ยลดน้อยลงไปด้วยนะคะซึ่งจะต่างกับเด็กที่มีโอกาสนะคะในการที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเนี่ยน้อยนะคะ ซึ่งเด็กเหล่านั้นเนี่ยก็ยังคงที่จะมีการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางอยู่ค่อนข้างมากค่ะ ซึ่งผลการวิจัยเหล่านี้นะคะ ก็พอจะสรุปได้นะคะว่าการที่เด็กเนี่ยเขาได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นโดยเฉพาะกับเพื่อนๆเนี่ยก็จะช่วยลดนะคะ ในเรื่องของการที่เด็กเขาจะยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางลงไปได้ค่อนข้างมากเลยเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เราก็ได้รู้นะคะ ในเรื่องของสาเหตุนะคะ รวมไปถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่จะช่วยลดพฤติกรรมนะคะ หรือว่าการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางของเด็กๆลงได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะนำเทคนิคต่างๆ เหล่านี้นะคะ ไปปรับใช้เพื่อให้เด็กเนี่ยเขาลดการยึดศูนย์กลางในตัวเองลงไปนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะเหมือนเดิมเลย ช่วยกด Subscribe นะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้พริมด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพริมไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ